รวยด้วยฮวงจุ้ยเชิญครับมาคุยได้กับอาจารย์ อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดวางตำแหน่งที่ทางและฮวงจุ้ย คู่หูของอาจารย์ก็มาเธอชื่อว่าปลาและคุณจินดาพร เธอสวยร่างอรชรจะพาคุณจรไปชิมทั่วไทย ทุกร้านและภัตตาคารเธอไม่เกลียดค้านจะพาคุณไป อร่อยได้อย่างมั่นใจแถมรวยได้ด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ใช้ผัดใช้จิ้มใช้ลงไปคลุกทำแทนก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเตี๋ยวกับข้าวอะไรได้หมดเลยอร่อย
ทีนี้หมดห่วงแล้วล่ะครับว่าชีวิตคุณจะขาดรสชาติเพราะมีซอสพริกบายซอส
แม่
จากนี้ไปชีวิตจะมีรสชาติ ดียิ่งขึ้นครับเพราะ Make by Sauce ซอสพริกพริกเย้
อาจารย์
วันนี้ก็มาไกลพอสมควรนะ
สะพานโยงนี่เรากำลังเดินขึ้นสะพานโยงนะอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วการดูฮวงจุ้ยนะปลา
ทำไมอะคะ
มันก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยอาจารย์เหนื่อยไหมถามจริงดูเยอะมากเลยอะ
จริงๆก็เหนื่อย ก็ดูว่าเราจะมาอยู่บรรยากาศตรงไหนแล้วก็อยู่ยังไง
อ๋อ
แล้วก็ต้องมีผลอะไรก็มันหลายอย่างชักจะงงเอา
ถ้าจะงงไม่ต้องงงค่ะเราเริ่มรายการกันเลย
สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้ามาสู่รวยด้วยฮวงจุ้ยครับ
และสิงห์อร่อยนอกบ้านค่ะ
วันนี้ผมพาปลาย้อนอดีตทะลุอะไร
สรุปว่าปลาพาหรืออาจารย์พาปลามา
เมื่อกี้ผมเดินนำหน้าข้ามสะพานเนี่ย
อ๋ออาจารย์พามาโอเคข้ามยุคข้ามสมัยเลยนะ
อันนี้จส
จส1279ค่ะ
นี่ไงครับเรามาอยู่ตรงนี้พอมาอยู่ตรงนี้
โอ้โห ค่ะ
ข้ามสะพานโยง
สะพานโยงนี่มันหมายถึงอะไรอาจารย์
ครับ ก็โยงจากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่รู้ครับ
อ๋อ อาจจะมีส่วนแต่อาจารย์รู้นี่ประวัติสะพานโยงดั้งเดิมของคน
ครับ คนนครปฐมคนนครปฐมแต่วันนี้ท่านผู้ชมที่เราเดินคุยกับปลามาเนี่ยครับว่าเรื่องของร้านอาหาร เราก็ต้องดูก่อนว่าบางทีเรามาเนี่ยร้านเขาสร้างเสร็จแล้วครับ เรามาติมาว่ามาทุบมาก็รู้สึกว่า
เอ๊ะเจ้าของเขาอาจจะไม่สบายใจนะ
ใช่ครับทีนี้เราก็มาว่า บางครั้งจะชมก็ต้องชม
อ่า
เช่นร้านนี้นะ
ค่ะ
ทำเลท่านผู้ชมต้องติดตามดูให้ดีทำเลเขากว้างใหญ่ไพศาลและสวยมาก
อืม
ถ้าเป็นคุณจะมาตั้งร้านอาหารที่นี่ คุณจะวางจุดไหน
ไม่รู้จะเริ่มยังไงเพราะว่าที่มันใหญ่ตรงนี้ก็น่าเปิดตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าแต่ประเด็นร้านนี้อาจารย์เขามีเขาเรียกว่าลำคลองน้ำไหลผ่านแล้วก็มีร่องน้ำอีกเยอะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เราจะทำยังไงคะ
ไอตัวร่องน้ำคือตัวตัดกระแสเหมือนท่านผู้ชมที่ขับรถอยู่นะครับพอขับไปเจอสะพานคุณต้องเบา
อ๋อ
แบ่งระหว่าง ฝั่งนี้กับฝั่งโน้น
โอเค
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น
นี่ก็เป็นไอเดียที่ทำให้อาจารย์ต้องให้คำแนะนำกับช่างเจ้าของร้านก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าถึงแม้อาจารย์จะบอกว่าบางร้านเนี่ยเขาสร้างเสร็จไปแล้วแล้วทำไมต้องให้มาดู
ใช่ครับ ครับ
ก็เพราะว่าเขามีจุดดีและบางครั้งนะคะมีประโยชน์เนื่องจากว่าเจ้าของร้านเนี่ยอยากจะแต่งต่อเติมอะไรเข้าไปเนี่ยก็ถือโอกาสถามอาจารย์เลย
ครับ ใช่ ครับวันนี้ท่านผู้ชมนอกจากจะได้ดูบรรยากาศสวยๆ
ค่ะ
รอบๆร้าน มีทั้งน้ำมีทั้งถนนมีทั้งสะพาน
นี่ สวยมาก ต้นไม้ใหญ่
มีทั้งสวนที่จะเกิดขึ้นต่อไปภายภาคหน้าถ้าเป็นคุณเดี๋ยวผมเอาทิศทางวางจับแล้วเรามาคุยกันจะได้สนุก
ค่ะ
เมื่อสนุกกับฮวงจุ้ยแล้ว
ก็ไปอิ่มอร่อยกับอาหารร้านนี้เลยนะคะต้องบอกว่าเรามากันชื่อร้านสะพานโยงเพราะฉะนั้นอาหารอะไรจะอร่อยนะคะเดี๋ยวติดตามหลายท่านอาจจะเคยมาแล้วแต่ไม่แน่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยค่ะ
ครับ ครับ ฉะนั้นพักกันสักครู่อย่าลืมช่วงต้น น่าดูมาก
ค่ะ
นะครับ
ช่วงต้นเป็นคิวอาจารย์น่าดูใช่ไหมของป่าช่วงท้ายน่ากินเดี๋ยวป่าไปนั่ง
ปลา ใช่ใช่ใช่ น่ากิน <laughs> ปลาฉลาดนะเห็นน้ำร่องน้ำเล็กๆรู้เลย
นู่น ชิงช้า ทำไมอะ
ถ้าเป็นปลาปลาจะตั้งร้านตรงไหนเห็นไหม
ปาก็ไม่แน่ใจอ่ะปาก็นึกไม่ออกอ่ะ
ไปสร้างคร่อมได้ไหม
ไม่ได้เสียเลย
ถูกต้อง แม่น้ำเราไปสร้างคร่อมเป็นกฎเกณฑ์ที่น่ากลัว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเจอกัน
ไปเล่น
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
เพราะทิศทางที่เรากำลังหันไปนี้ครับ หันตะวันออกตรงๆนะถ้าผมยืนอยู่ตรงกลางหน้าร้านตะวันออกอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับออกเฉียงเหนือคือทิศฮวงจุ้ยหมายเลข8คือทิศอีสานทิศประเทศจีนเขาเป็นทางเข้าครับ เห็นไหมฮะเมื่อตั้งโจทย์ตรงนี้ ได้ทางเข้าที่ดีแล้วได้สองเด้งครับเด้งคือด้านซ้ายฝั่งมังกรมีพลัง ตรงกับฮวงจุ้ยในยุคที่8ตะวันออกเฉียงเหนือมีพลังเป็นถนนเข้ามา จุดเด่นเขาคือสร้างสะพานโยงจำลองสะพานโยงตัวจริงวิ่งเข้ามาทางตำแหน่งนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ สะพานตรงนี้นะวิ่งนะฮะเมื่อกี้กับผมกับคุณปลาเดินวิ่งภาพมาตรงนี้ครับ เจอคลองใหญ่อยู่คลองหนึ่งถ้าเราปล่อยโล่ง โดยไม่มีตัว บาน้ำวางไว้อย่างนี้นะครับ จะเสียเลยนะฮะ แล้วตรงนี้ก่อนตกมีอันหนึ่งแล้วครับคุณทำร้านอาหารคุณต้องให้เป็นอย่างนี้เพราะแม่น้ำกำลังไหลเนี่ยครับอย่าให้หลุดแล้วล่วงไปเลย พอตบชิ่งนะครับเข้าสะพานชิ่งพับมันก็จะวิ่งตรงไปที่ตรงสะพานโยง นะฮะ พอตรงนี้ตรงร้านพับแหม action น่าดูเลยจับโยนนี่ครับตำแหน่งตะวันตกตรงกลางนี้ ผมจะผ่าประตูออกจาก หลังนี้ไปนะเพราะทางเข้าเขาไม่ได้อยู่อย่างนี้ เขารับด้านข้างหมด ฝั่งนี้หมดเลย รับด้านข้างหมดเมื่อรับด้านข้างหมดเข้าเห็นไหมครับตรงนั้นเป็นทางสะพานโยงมีป้ายสิงห์อยู่วิ่งเข้าสู่ ประตูตรงนี้ไม่มีทางเข้า เราต้องเปิดทางเข้ารับข้างหลัง ส่วนด้านฝั่งนี้ เป็นชานมาเลยครับ ตรงตำแหน่งที่ตั้งโต๊ะเก้าอี้แล้วเป็นทางน้ำมานะ อันนี้ครับ เป็นตำแหน่งแม่ครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งแม่ย่านาง การวางเรือการวางสิ่งของที่เคลื่อนไหวตรงนี้ จะเป็นผลดีมาก เนี่ยความสวยงามเขาจะอยู่ตรงนี้แหละครับ เนี่ยมาตรงนี้ ในหลักทั่วไปชาวบ้านเนี่ยชอบวาง เป็น เจ้าที่นะในตำแหน่งนี้ครับนะครับผมก็มายืนในตำแหน่งนี้ แล้วตำแหน่งแม่ตำแหน่งนี้ยังสามารถรับน้ำตรงนี้ได้อีกท่านผู้ชมคิดดูดิครับ โอ้โหความสวยงามจากด้านข้างของร้านรับมาอีก มาถึงจุดสำคัญที่สุดครับ วันนี้ผมจะไม่พาท่านผู้ชมเข้าร้านนะครับแต่จะอยู่บรรยากาศนี้ความสวยงามมันถึงจะเกิดขึ้น เราเดินมาถึงสะพาน ทุกจุดเห็นไหมครับร่องน้ำเล็กๆนี่ครับ ร่องน้ำเล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยที่วิ่งวิ่งวิ่งไปอย่างเนี้ย และตรงนี้กลายเป็นเนินปุ่มหนึ่ง แล้วถึงแค่ต่อมาอีกเนินปุ่มหนึ่ง เพราะนั้นถ้าคุณคิดจะสร้างคุณก็ต้องเอาเนินนี้เพราะตัวน้ำเป็นตัวสกัดกั้นไม่ให้พลังไปแล้วถ้าคุณข้ามมาทางนี้ โบราณบอกว่าใช้สารคนละสาร เอา ยังมีอีกครับนี่ครับ ตรงตำแหน่งตรงนี้ วางไว้จริงๆแล้วเป็นตำแหน่งทางเข้าอย่างหนึ่งเป็นตำแหน่งท่าเรือครับนะครับซึ่งถ้ามันเป็นองศานะครับ มันจะตรงตำแหน่ง แม่เหมือนกันสองจุดนี้จะเป็นตำแหน่งที่ support คอยดึงสะพานดึงมาตรงนี้ ถูกแล้วครับ แต่ที่ผมบอกว่าผมจะพาตรงนี้เราแอบเข้ามาหลังร้าน ดูร้านนี้นะครับเมื่อกี้เราดูข้างหน้า ตรงตำแหน่งข้างหลัง ตรงติดกับแอร์ตรงช่องเล็กๆนี่ผมมายืนตรงกลางเลยดีกว่าครับ ให้มันเห็นชัดๆเลย นี่ครับ แล้ววันนี้ขอเป็นภาควิชาการหน่อยครับท่านผู้ชมครับ ดูเข็มทิศของผมหน่อยครับ เอามาเลยครับ นี่คือข้างหน้าเป็นตะวันออก ถ้าท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยเข็มจะตรงเลยครับเข็มที่จะมุ่งไปใต้นี่เหนือนี่ตะวันออกตรงๆนี่ตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทางเข้า ตะวันตกตรงนี้ผมจะเปิดประตูมารับ สะพานโยงด้านหลัง รับแล้วท่านผู้ชมจะเห็นอะไรบ้างพลิกดูกับผมเลยครับ เราก็จะมาดูครับตรงนี้เขาทำเรือนไปรับแล้ว ออกมาพับมารับนี่ไงครับท่านผู้ชมครับ ความมโหฬารตรงนี้เขาว่าเขาจะทำเป็นลาน ดอกไม้ที่สวยงาม เป็นร้านที่สามารถรับได้สองหน้า เพียงไม่กี่ร้านที่เราเคยได้ถ่ายทำรายการมีทำเลขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับแล้วด้านที่ล้อมรอบไปทั้งหมด ล้วนแล้วแต่มีศาลาริมน้ำรองรับน้ำด้านหน้าและมีกลุ่ม ดูอย่างนี้แล้วนอกจากแต่ฮวงจุ้ยเหมาะกับชัยภูมิด้านนอกเมื่อเราปรับด้านในนิดเดียวก็จะได้รับความอุปถัมภ์จากกระแสภายนอกเข้าสู่ภายในได้ดีเพียงแค่เปิดประตูตรงนี้อีกประตูหนึ่งจะทำให้ร้านเขา ได้รับความนิยมมากมาย นี่คือชัยภูมิที่เจ้าของร้านเลือกได้ดีที่สุดแล้วและผมก็ถือโอกาสขอเปิดประตูของบ้านของเขาให้อีกแค่หนึ่งประตูความเปลี่ยนแปลงก็จะเกิด นี่ครับที่สำคัญวันนี้ก็ท่านผู้ชมก็คงจะสนุกสนานพอสมควร นี่คือช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยแล้วช่วงต่อไป สิงห์อร่อยนอกบ้าน ติดตามกับคุณปลาครับ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับคุณปลามีเรื่องจะพูดคุยกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
จ้า
ก่อนจะดูรายการครับ
ใช่ชี้แจงค่ะท่านผู้ชมคะมิจฉาชีพตอนนี้มันมาในหลายรูปแบบนะคะท่านผู้ชมต้องระวังนะคะก็อยากจะเตือนท่านผู้ชมว่าเราสองคนนะคะไม่ว่าปลาหรืออาจารย์ไม่ได้มีการเรี่ยรายในการทำบุญใดๆทั้งสิ้นค่ะหากท่านผู้ชมได้รับโทรศัพท์หรือได้รับการบอกเล่าจากใครแล้วขอให้โอนเงินท่านผู้ชมอย่าเชื่อนะคะไม่ได้มีอะไรแบบนี้เลยจากเรานะคะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชม จงอย่าเชื่อค่ะ
กับรายการทั้งหมดที่เราทำทั้งเป็นความสุขและเป็นความรู้และแนะนำร้านอาหารดีๆ
ค่ะ
นั้นเป็นความจริงใจไม่มีการเรียกเงินแม้กระทั่งร้านอาหารก็ไม่เรียกท่านผู้ชมเราก็ไม่เรียก
ใช่ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ฉะนั้นถ้ามีใครมาทำอย่างนี้ ขอให้แจ้งผมก็ได้
ใช่ติดต่อปลาก็ได้นะคะแต่อย่าหลงเชื่อโอนเงินให้นะคะท่านผู้ชมคะเรารักท่านผู้ชมค่ะรักทุกท่านที่ติดตามรายการของเราเราอยากให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับรายการเราทุกครั้งที่ได้ดูนะคะ
ดีไหม ครับฮะ ครับวันนี้เราก็บอกแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านติดตามชมรายการเรา เอาอย่างนี้ต้องใช่เลยเด็กๆต้องชอบ
ถ้าข้าวสวยเนี่ยต้องกินคู่กับเมนูนี้ครับ
อ้าวครับ
นี่มาเมนูต่อไปค่ะ
ครับ นี่คือเมนูหมึกหอม
กะเพราเหรอฮะ
ผัดกะเพราครับ
หมึกหอมผัดกะเพรา
อุ้ย ใช้หมึกธรรมดาไม่ได้นะต้องเป็นหมึกหอม
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ หมึกหอมตัวใหญ่ๆครับอาจารย์ลองทานดูนะครับ
ปลาหมึกหอมเนี่ยมันเป็นปลาหมึกที่ ถ้ามันไม่สดมันจะไม่อร่อยนะแต่อันเนี้ยเขา
ใช่ครับ ของทางร้านเรานี่ใช้ปลาหมึกสดและตัวใหญ่
ปลาหมึกสดตัวใหญ่จริงๆแล้วก็ที่สำคัญขาวอ่ะ
ครับ
ขาวมาก
ผมชอบคนนครปฐมขาวขาว
อือหืออือหือกำลังพูดถึงใครป่ะ
เลยครับ
ไม่พูดถึงปลาหมึก
คะ โอเคเลย
อร่อย
เดี๋ยวจานต่อไปเลยดีกว่า
ต่อไปนะครับเป็นหมี่กระเฉด
อ๋อมีผัดกระเฉด
ใช่ครับ
อันนี้สมมุติว่าเรามาคนเดียวเราสั่งนี้กินก็ได้เนาะแทน
ใช่ครับ
ถ้ามาสองคนก็สั่งได้ไม่มีใครว่า
อาหารจานเดียว
<laughs> คนเดียว
ของร้านเราเนี่ยอย่างเคล็ดลับของหมี่กระเฉดเนี่ย
เป็นยังไง
อยู่ที่คือเราต้องใช้มันกุ้ง
อ๋อมีมันกุ้งอยู่ในนี้
มีมันกุ้งเวลาเราจะผัดเราต้องบีบมันกุ้งครับบีบมันกุ้งให้มันใช้มันกุ้ง
อ๋อ
คั่วคั่วกันให้เหลืองพอปุ๊บจะให้เส้นหมี่ออกเป็นสีแดง
อ๋อ
อ๋อ
คล้ายๆว่า
ๆจะทำให้รสชาติกลมกล่อมครับ
มันคือมี
อ๋อนี่ไม่ใช่ซีอิ๊วนะ
มันกุ้ง
ไม่ใช่ครับครับมันกุ้งครับ
มันเป็นมันกุ้ง
มันกุ้งที่ออกส้มๆเวลาเราผัดไปแล้วหมี่ก็จะสีนวลขึ้น
อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูเมนูต่อไปดีกว่าถ้าหมี่กระเฉดทานไปแล้วยังไม่อิ่มมีเมนูเด็ดๆรออยู่ค่ะอันนี้
อร่อย
เมนูนี้จะเป็นเนื้อปลากะพงผัดพริกไทยดำนะครับ
ให้เนื้อปลากระพงเยอะมาก
ครับของเรานี่จะผัดคู่กับต้นหอมญี่ปุ่น
อ๋อเป็นต้นหอมญี่ปุ่นเอ้ยไม่เหมือนคนอื่นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะลองนะ
ปลาของเราก็สดๆเลยครับ
อาจารย์ลองปลา เขาให้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ยแล้วต้องบอกว่าเฉพาะอาหารเนี่ยนะคะจริงๆแล้วร้านอ่ะก็ขายกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีเครื่องดื่มให้เรามาแบบเป็นชาเป็นกาแฟเป็นอิตาเลียนโซดา
ปลาถามเปิดมันมีอยู่ใกล้ตัวผมเนี่ย
ถึงเที่ยงคืน
อ่า
เดี๋ยวเขามีเคล็ดลับว่าทำไมต้องถามทีหลัง
มันมีธงด้วยนะนี่
ธงนี้ก็คือจะเป็นบอกว่าแป๊ะซะ29 บาท
เฮ้ย
นี่
29 บาทเหรอ
อ่า
ถอดแว่นเลยถอดแว่นเลย
ทำไมถึง 29 บาทนะครับถ้าลูกค้ามาตั้งแต่4ท่านขึ้นไป
ครับ
เราจะมีตัวนี้ให้แถมตัวนี้ให้ 29 บาทครับ
ในราคา จากราคาเต็ม
280 บาทครับ
280จ่ายเพียง29แต่ท่านต้องมาให้ครบ4คนใน1โต๊ะ
โอ้ยทำเลอย่างนี้คุณกล้าอย่างนี้เหรอทำเลอย่างนี้
อาจารย์นี่
ใช่ครับ
กล้าแถมอย่างนี้เหรอ
อุ้ย อันนี้แหละค่ะอาจารย์ที่เราไว้ที่หลังเพราะว่าสิทธิพิเศษที่คุณตั้ม
อ๋อ
ให้กับท่านผู้ชมที่มาร้านสะพานโยงจากการที่ดูรายการของเรา คุณตั้มบอกว่าสิทธินี้ หมดเขตเมื่อไหร่คะ
มีตลอดเลยครับ
อ๋อนี่
ฮะ
มีตลอดเลยครับ
ให้ลูกค้า
เหรอ
ให้ตลอดเลยครับ
ทุกทั้งปีทั้งชาติเลยเหรอ
ครับผม
เอาเลี้ยงปลาดูปลาช่อนเองเหรอ
ปลาเราซื้อมาสดๆครับ
ซื้อมาสด
อ๋อซื้อมา
ครับ
ๆนี่
29 บาท
แต่ว่าต้องการให้ท่านผู้ชมได้ชิมอาหารอร่อยไงเพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องแกงเนี้ยทำเอง
โอ้ย my god อืม
ครับ
ครับ
แล้วเมื่อของอร่อยมาแล้วคุณพลาดไปไม่ได้หรอกต้องมาเพราะฉะนั้นทุกโต๊ะมีสิทธิ์ได้แต่ต้องนั่งโต๊ะอย่างน้อย4คน
ครับ
นี่อาจารย์
โอเคครับ
เดี๋ยวบอกว่าเวลาเปิดปิดเนี่ยเปิดตั้งแต่10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันเลยไหม
ครับเที่ยงคืนครับ ทุกวันครับอย่างโซนนี้ครับเราก็เป็นเหมือนคาเฟเป็น
แล้ว อ๋อเป็นช่วง
เหมือนร้านกาแฟ
ร้านกาแฟกลางวันร้อนๆกันนั่งข้างในแต่ช่วงด้านนอกนะคะท่านผู้ชมก็เห็นภาพที่อาจารย์เดินดูวิวทิวทัศน์ดูฮวงจุ้ยและด้านนอกเนี่ยตอนเย็นจะคึกคัก
ครับ ครับผม ครับก็คือประมาณตั้งแต่4โมงเย็นเป็นต้นไป
4 โมงเย็นเป็นต้นไป
เราจะมี วิวด้านนอกเราบรรยากาศดีมากมีดนตรีสดครับ
กี่โมงเล่นกี่โมงคะ
ดนตรีสดจะเริ่มประมาณ6โมงครึ่ง
ที่มีสะพานโยงยังไง
สะพานโยงนี้ตรงนี้มันมีประวัติจริงนะครับ
ครับมีจริง
ตรงเนี้ยที่เราเห็นสะพานนี้คือเราจำลองขึ้นมาถ้าสะพานจริงนะจะอยู่ด้านในนี่ครับอยู่
ค่ะ
ครับ
ในพระราชวังสนามจันทร์
ตอนนี้เขาห้ามขับรถเข้าไปแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็เรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยแบบคนจะเดินเข้าไปได้แต่เดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นของ
ใช่ครับ
คนก็เดินเข้าได้นะปาเดินเข้าได้
อ๋อ ยังเดินเข้าได้
มาจำลองเดินที่นี่ก็เหมือนกันเลย
นี่แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ท่านผู้ชมก็พลาดไม่ได้เหมือนกันนะคะนอกจากอิ่มอร่อยแล้วบางทีเราเดินย่อยถ่ายรูป
<laughs> ครับ
ด้านหลัง
ครับ
เห็นกำลังตกแต่งอะไรกันเยอะเลยจริงๆแล้วจะเป็นทุ่งนาป่ะคะ
อา ทุ่งนาครับทุ่งนาแต่รอบนี้เราจะทำเป็นทุ่งทานตะวันครับ
อ๋อมี3ช่วงเวลา
ครับ
เป็นฤดูกาลฤดูไหนเป็นทุ่งนาจ๊ะ
อาฤดูฝนครับ
ฤดูฝนเป็นทุ่งนา
ครับ
ต่อมาเป็น ดอกทานตะวัน
ทานตะวันครับ
ช่วงหน้าร้อน
ใช่ครับ
และช่วงหน้าหนาวจะเป็น
หน้าหนาวก็จะกลับเป็นทุ่งนาอีกรอบหนึ่ง
ทุ่งนาอีกรอบนึงเอ๊ะเห็นบอกมีดาวเรืองด้วย
ครับผม อันนี้น่าจะเพิ่มมาสลับกันครับ
สลับกันเพิ่มเข้ามาให้ท่านผู้ชมก็ได้ถ่ายรูปมีสีสันมากมาย
ครับ
จริงๆนะผมอยากจะเพิ่มอีกสักมุมนะ
ได้
มุมไหน
ที่ริมน้ำนะ
ครับอาจารย์ ครับ
ทำเป็นที่ย่างข้าวหลามดีไหม
เห็นแล้วแบบต้องมานะคะท่านผู้ชมคะคุณตั้มคุยง่ายค่ะ
ครับ
เดี๋ยวบอกเบอร์โทรดีกว่าค่ะเผื่อท่านผู้ชมอยากจะโทรมาจองโต๊ะอยากจะโทรสอบถามรายละเอียดเรื่องของอาหารถ้าจะจัดเลี้ยงนะคะ
อ่า เบอร์โทรทางร้านนะครับ 0979231279 ครับหรือจะเข้าไปที่เพจเรานะครับ
อ่ะมา
เอาละอาจารย์
ถึงเวลาที่เราจะต้องมอบของดี
ค่ะและนี่ผลิตภัณฑ์จากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะมอบให้กับคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ตั้มเลยค่ะ มีผลิตภัณฑ์จากซอสตอสด้วยนี่ค่ะ
ครับ
ได้ครับ
แล้วก็ขนมขบเคี้ยวจากซอสตอสนะคะมาชิตงมาชิตะเยอะเลยค่ะ
ครับ ปลาให้น้อยไปหรือเปล่าเพราะว่าที่นี่เขาใจดีแม้กระทั่งปลาช่อนทั้งตัวยังแค่29
ทั้งตะกร้าเลย
บาทเลย
ใช่ก็เพราะว่าใจดีนี่คะเราเลยต้องรีบมา
ที่ดู ยืนยันความอร่อยช่วงสิงห์อร่อยนอกบ้านมอบประกาศนียบัตรใบนี้ยืนยันนะครับให้ไว้ด้วยนะครับไม่ต้องถือเดี๋ยวเมื่อยเทรวมกันหมดนะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
โอเค
ครับ ครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับติดตามเราทุกอาทิตย์นะครับแต่อย่าลืมมานครปฐมเมื่อไหร่ ที่นี่สัมผัสทั้งบรรยากาศทำเลที่ตั้งและอาหารอร่อย
แน่นอนค่ะต้องบอกว่าสะพานโยงจะอยู่ในใจของทุกคนค่ะ
ครับโยงไปถึงคุณพบกันใหม่อาทิตย์หน้าโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณตั้ม
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่มีกระโจมไหม มานี่ สีทองอ่ะสวยอะไรนี้ตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวเจอกัน
ไปเล่น ช้าก่อน
ออกกันคนละข้างเลยว่ะ นี่เลย
เรียกว่าอะไรนะคะ
เอา
ป้าระวังฝ้าขึ้นนะคะ <laughs>